มาที่พี่บอยโกสิยพงษ์กันดีกว่านะคะ โปรเจกต์เยอะแยะมากมาย ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นงานเพลง
อ่าเป็นโปรดิวเซอร์มั่งส่วนใหญ่ก็เพลงหมดอะ
อ๋อฮะ ใช่แต่ก็จะมีบ้างที่เป็นแบบว่าหนังสือการ์ตูน เป็นแอนิเมชันเคยทำอยู่
อ่าถูกต้องใช่
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมมาเป็นผู้จัดนะคะทำละครแล้วล่ะ
จริงว่า
จริงได้ยินมานานแล้วอืม ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงเพลงไทยทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังมานานกว่า ยี่สิบ ปีสำหรับนักร้องนักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ชื่อดัง บอยโกสิยพงษ์ล่าสุดก็เตรียมผันมาชิมงานด้านละคร กับการเป็นผู้จัดละครครั้งแรก เจ้าตัวเผยต้นเดือนมกราคมจะได้เห็นละครเรื่องแรกที่ร่วมมือกันทำกับกลุ่มเพื่อนๆในวงการเพลง แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นยังไม่สามารถบอกอะไรได้ในตอนนี้ค่ะ
จริงๆไม่ได้ผันตัวนะครับก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะทำเป็นเป็นอีกสายงานหนึ่งที่เราอยากจะทำนะครับก็ปีหน้าก็จะเริ่มเปิดกล้องตอนเดือนมกรานะครับยังไงก็จะมีข่าวเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับงานละครอันนี้ก็ ผมว่าก็เป็นเรื่องใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับแล้วได้พอได้มีโอกาสได้ทำก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เออน่า น่าน่าสนุกดีนะครับ
ปรึกษาใครเป็นพิเศษไหมคะพี่บอย
ก็ในทีมครับเราก็ทำร่วมกันทั้งทีม นะครับดังนั้นพวกเราก็ ใช้เวลากับมันเยอะมากผมชอบในแง่ให้ละครมันออกมาในแง่ดีครับเพราะเชื่อว่าเอ่อเชื่อว่าละครเพลงหรือว่าเพลงหรือว่าหนังอะไรเนี่ยมันเป็นอาหารทางจิตใจอาหารทางจิตวิญญาณถ้าเกิด เราให้อาหารที่ดีกับคนดูเขาก็มีจิตวิญญาณที่ดี
ถือเป็นการทำการบ้านที่หนักที่สุดเลยไหมคะพี่บอย
ก็เป็นการ จะบอกว่าหนักที่สุดก็คงไม่ใช่แต่ว่าก็เป็นเป็นหนักมากๆอีกอันหนึ่งเพราะว่าเป็นของใหม่เราไม่เคยทำมาก่อนครับผม
จะมีเพลงประกอบละครที่เราแต่งเอง
มีฮะมีแต่งแล้วยังบอกไม่ได้ครับผมยังไงยังไงฝากติดตามด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวพอใกล้เคียงแล้วก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆทยอยเอาข่าวให้ฟังครับผม
เป็นช่วงเดือนไหนคะพี่บอย
ก็
แต่ลุคพี่บอยแบบความรู้สึกผมผมบอกจะเป็นผู้จัดละครมีความรู้สึกแปลกๆอะ
อ๋อทำไมอ่ะ
ไม่รู้ผมมีความรู้สึกพี่บอยเขาดูเป็นคนแบบเขาดูเป็นคนโรแมนติกเขาดูเป็นคนใจดีนิ่งๆคือเหมาะกับแบบ
ใจดีนิ่งๆไม่คิดว่าเขาจะทำหนังโรแมนติกบ้างเหรอ
ก็นั่นไงแต่คือแบบพอบอกผู้จัดเป็นผู้ชายเนี่ยผมจะไปคิดแบบป้าแจ๋ว
ใช่ไหมล่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือผมจะไปคิดแบบในแนวแบบเข้าใจว่าเอ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าเข้าใจเข้าใจแหม
อ
คนที่เนี่ยคุณเจษก็เป็นผู้จัดผู้ชาย
อ๋อเออใช่แต่เขาก็เออจริงจริงจริง
ใช่ป่ะล่ะเออ